คลิปแบบนี้ ตัดต่อแบบไหน เราไปดูกันเลย
โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะครับ กดเข้าไปจิ้มไปที่แอป แล้วก็จิ้มโปรเจกต์ใหม่เข้ามา เราเลือกคลิปที่เราถ่ายนะครับ คลิปที่เราถ่ายไว้ ผมเลือกคลิปนี้นะ ผมเลือกคลิปนี้แล้วก็กดจิ้มเพิ่มเข้ามานะครับ เด้อ ทีเนี้ยเราเลื่อนมาดูตามปากกาเลยนะครับ เราเลื่อนเข้ามาดูแอคชั่นที่เราจะทำเนี่ย ผมเลือกที่ประมาณนี้ จากการเสยหัวเนี่ย ผมเลือกนี่ได้เรียบร้อยแล้ว เรากดไปที่คลิปหนึ่งที แล้วคำว่าแบ่งฉาก จิ้มไปที่แบ่งฉากนะครับ นี่ครับแบ่งฉาก นี่แบ่งฉาก จิ้มที่แบ่งฉากไปหนึ่งที จึงแล้วก็กดลบไป จิ้มไปที่คลิปข้างหน้านะ เราจะลบข้างหลัง เราจะลบข้างหลัง จิ้มข้างหลัง เราจะลบข้างหน้า จิ้มข้างหน้า เราจิ้มข้างหน้าเสร็จเรียบร้อย เราลบ นี่ครับ ลบนะ เห็นคำว่าลบนะ นี่คือลบ นี่ลบนะ ลบเรียบร้อยแล้ว กดลบจึงเข้าไป แล้วก็เลื่อนหาแอคชั่นคลิปเนี่ย ผมจะเอาถีบปั้งเรียบร้อยแล้ว ผมก็เอาแอคชั่นต่อมา ผมก็เอาประมาณนี้นะ ประมาณนี้ แค่นี้เอง ผมเอาทีนี้ก็กดไปที่คลิป กดแบ่งฉากไว้ก่อน กดแบ่งฉากไว้ก่อน ดูตามจุดเลยนะครับ ดูตามจุดเลย กดแบ่งฉากไว้แล้วผมเลือกแอคชั่นที่สอง ผมจะเอาตอนที่ผมพุ่งออกจากเสา นี่ผมจะเอาตอนที่พุ่งออกจากเสานี่ โดยประมาณนี้ ตอนที่พุ่งออกจากเสา นี่ประมาณนี้นะ กดไปแบ่งฉากไป จิ้มที่คลิปไปหนึ่งที แล้วกดแบ่งฉากเหมือนเดิม แล้วคลิปข้างหน้าเราจะไม่เอานะครับ คลิปข้างหน้าเราไม่ใช้ เราก็ลบทิ้งไป นี่เครื่องมือลบอยู่ตรงนี้นะ เนี่ยมันจะได้มาสองคลิป คลิปที่ถีบจึ้งกับคลิปที่ออกจากเสาปึ้ง นี่นะ ได้มาสองคลิป แล้วทีเนี้ย แล้วเราตัดส่วนท้ายทิ้งไปก่อน นี่ก็ส่วนท้ายเรา ส่วนไหนที่เราไม่เอาคือเราก็จิ้มไปตรงนั้น แล้วก็กดแบ่งฉากตัวนี้ไว้เนี่ย จิ้มไปที่คลิป แล้วก็กดแบ่งฉาก จิ้มไปที่คลิปตัวนี้ แล้วกดแบ่งฉากตัวนี้ แล้วก็กดลบตัวนี้ โอเคนะ จิ้มไปที่คลิป กดแบ่งฉาก แล้วกดลบ ลบเรียบร้อย เราได้คลิปมาสองคลิป ทีเนี้ย เราจะเอาคลิปไอ้ตัวเนี้ย เราจะเอาคลิปตัวเนี้ยลงมาไว้ข้างล่าง ลงมาไว้ข้างล่างนะ ด้วยเครื่องมือคำว่า จิ้มไปที่คลิปหนึ่งที ด้วยเครื่องมือคำว่า ภาพซ้อน ภาพซ้อนนะครับ ภาพซ้อน นี่ภาพซ้อนนะ กดเข้าไปภาพซ้อน จึงจิ้มแช่เลยนะครับ กดมือวางแช่แล้วก็กดลากเข้าไปข้างหน้าก่อนเลย เราดูแอคชั่นของเราทีเนี้ย ดูแอคชั่น ภาพให้ภาพมันมาซ้อนกัน เราดูตอนที่คลิปข้างบนนะครับ เราดูคลิปข้างบนตัวนี้นะ คลิปตัวนี้นะ เราดูตรงนี้นะ เพราะตัวนี้มันจะเห็นข้างบนนะ เราดูเรียบร้อยแล้วใช่ไหม เราดูเรียบร้อยแล้ว เราเลื่อนหาตอนเอาตรงที่จังหวะที่ขาไปโดนเสานะ ตรงที่ถีบเสาพอดีนะ อันนี้มันจะไม่เห็น เราเลื่อนมาหาก่อนดู action ไม่ได้ แล้วก็เลื่อนมาอีกนิดนึง นี่เห็นแล้วมันจะปังตรงที่ถีบพอดี ปังนี่นะ แล้วก็จิ้มตัวนี้แช่เข้ามาให้มันโดนกันกับตัวนี้นะ แล้วเราอยากเห็นทำยังไง เราก็จิ้มไปคลิปข้างล่างหนึ่งที จิ้มไปที่คลิปข้างล่างหนึ่งทีนะ แล้วเราเลื่อนหาเครื่องมือคำว่า เราเลื่อนหาเครื่องมือคำว่ามาร์นะ นี่คำว่ามาร์นะครับ นี่คือคำว่ามาร์เลือกเครื่องมือมาร์จิ้มไปที่มาร์เราเลือกเครื่องมือคำว่าแนวนอนนะครับ แนวนอน เลือกมือแนวนอนปังแล้วจับเอาสองนิ้วเนี่ยจับสองนิ้วเนี่ยจับหมุนเลยจับหมุนเลย ดูตามจุดเลยนะครับ จับหมุนเลย ยังไม่ละเอียดพอแล้วก็จิ้มตรงที่ปรับแก้นะครับ ปรับแก้ตัวเนี้ยก็ได้เราใช้ปรับแก้ตัวนี้ก็ได้ ปรับแก้ตัวนี้ จิ้มคำว่าปรับแก้ปึ้งเนี่ยมันจะขึ้นว่าหมุนใช่ไหมเราก็เลื่อนหมุนหมุนหาเราจะเอาหมุนให้มันละเอียดละเอียดเนี่ยแล้วก็จับตัวนี้ลากไปข้างหน้า จับเส้นเหลืองๆเนี่ยลากไปข้างหน้าเอามือจิ้มแช่ตัวเส้นเหลืองๆมาไว้ข้างหน้า ให้มันตรงกับเสาพอดีนะแล้ว action มันจะออกมาเป็นแบบนี้ เห็นไหมตึ้งประมาณนี้เลยครับ ประมาณนี้นะ ดูไหมตึ้งแหมแล้วเลื่อนไปเลื่อนไป แล้วมันจะขึ้นแบบดำแบบนี้ไม่ต้องตกใจนะครับ มันจะขึ้นดำๆแบบนี้ไม่ต้องตกใจ เราก็เลื่อนหาจุดที่มันสุดจุด แล้วก็กดจิ้มที่คลิปข้างล่างไปหนึ่งที แล้วก็กดแบ่งฉาก แล้วก็จิ้มคลิปข้างหลังไปหนึ่งที แล้วก็เลื่อนหาเครื่องมือคำว่ามาร์เหมือนเดิม หาเครื่องมือคำว่ามาร์เหมือนเดิมนะ หาเครื่องมือคำมาร์แล้วเราไปจิ้มตัวนี้นะ ถ้าอยากหาเราจิ้มไปตัวนี้นะคำว่าไม่มีเนี่ยคำว่าไม่มีนะ จิ้มคำนี้ ตึ้งไปเครื่องมือมาร์มันมีแล้ว ทีนี้มันจะออกมาเป็นแบบนี้นะเห็นไหมออกมาเป็นแบบนี้ ถ้าเกิดจะเอานะ ถ้าเกิดไม่เอาเราก็ลบทิ้งไปเพราะคลิปเราเสร็จแล้ว กดทิ้งไปให้มันเท่าๆกัน กดลบทิ้งไปเลยปั๊บมันจะออกมาเท่าๆกันแบบนี้ ไม่เท่ากันก็เลื่อนให้มันเท่ากัน นี่นี่เห็นไหมแล้วคลิปที่ได้จะออกมาเป็นแบบนี้นะดูดีๆนะ ตึ้งนี่คือการตัดต่อคลิปนะครับ นี่คือการตัดต่อคลิปนะครับผม